เอาละขึ้นมา
ขอบคุณมาก เอาละ เยี่ยม อะไรเนี่ย
นี่เกิดอะไรขึ้น ว้าย มาแล้ว
ปู ม เงาปุ่มปุ่ม
เฮ้ยหลบได้ ยิงมัน
ปูม ปร ติดิดิ ปิว
เฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่มันฟ้า
ปู ม ฮี อะไรเยี่ยม ฮึอะไรอ่ะ
หนีแล้วหนีแล้ว
เตรียมตัวระเบิดเล็บเป็น กึกได้เลย
โดดแป๊บ
ชิง
เตรียมตัวตายได้เลย
ปู
หนีไป
พวกนายมาทำอะไรที่นี่ออกไปจาก ที่นี่ไปออกไป เงียว นายตาของฉันบ้าง อะไรเนี่ยเฮ้ยอะไรเนี่ย ใครสักคนกำลังจะตายแต่ไม่ใช่ฉัน ปัดออกอีซี่หมูฮ่าฮ่าฮ่าปิว ปูม นี่ในพุ่งชน งำ ดึงออก มองที่ฉัน นี่ ใส่แว่นได้มันถือแว่นเอ๊ะ เฮ้ยอะไรเนี่ย ใครยิงอะไรมา นี่นายตายแน่ อะไรฉันจะช่วย กระโดดเกาะหน้าเลย ดึงหู ช่วยด้วย ไททันของพวกนายยังไม่อยากให้นายตายอย่างไร้ประโยชน์ถ้าอย่างนั้นนายก็อย่ามาที่นี่ ยง หลบได้ ปุ่ม ปุ่ม เฮ้ยย่อ ช้ามาก ว้าอุ้ย อุ้ยอะไรอะ อะไรฉันจะยิงนายเองว้าเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะตายนี่ โอ้ยซ่า ฉันไม่ให้ โอ้ย ฉันจะโชว์ให้ อีกด้านหนึ่งของโลกเป็นยังไง เอ๊ะ นายทำได้ดีมากเพื่อน เราพาเขาไปที่ฐานทัพแล้ว เอาละกลับกันเถอะพี่ใหญ่ <laughs> มาแล้วไม่ต้องไปหรอก ส่งคนที่แข็งแกร่ง ที่สมควรกับการต่อสู้มาสิวะ ได้เลยมาแล้ว กลัวอะไรนะ นายไม่มีทางหนีไปได้ในตอนนี้ เฮ้ย